Take หนึ่ง TikTok
บ่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีก้นเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตที่สุดโคตรวายน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกไหน
เริ่ม อ่ะ dance มา เฮิบ เฮิบ เฮิบเฮิบ เข้มจัดอ้าวแล้วเพื่อนมันมาได้ไงอะโอ้โหมันมาช่วยแหกคุกผู้ชมครับอูลายตัว <laughs> แล้วหัวหน้ากูไปไหนขอโทษครับ สวัสดีครับผมตอนนี้เสื้อคอลเลกชันใหม่ครับผม icebarber 4 King ครับผมผู้ชมฮะเสื้อช็อปสถาบันนะครับผมสามารถไปซื้อใส่กันได้เอาไปสามารถไปใส่ออกเรือนฆ่าคน PvP ได้นะฮะผู้ชมฮะมีลายข้างหลังด้วย และเสื้อแขนยาวสีฟ้าเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือ คอวีครับผมฮะไปซื้อกันได้นะฮะตอนนี้ลิงก์กลุ่มซื้อเสื้ออยู่ใต้คลิปครับ ว้ยคนไทย <laughs> นานๆทีเราจะเจอคนไทย สวัสดีครับ คนไทย ขอเข้าไปด้วยได้ไหมครับ <laughs> ผมไม่มีเพื่อนเล่นเลย คุยแต่ฝรั่งหูข้างๆห้องข้างห้องมาทำอะไรกันวะน่ะกดกิ่ง <laughs> กดกริ่งฉันเห็นคนอยู่ในบ้าน ฉันเห็นคนในบ้าน ออกมาเดี๋ยวนี้ <laughs> ออกมา เฮ้ยออกมาต้อนรับเราแล้วผู้ชมครับผมฮะ ว่าไงเธอเอ้า แล้วเบนกู <laughs> โอเคอยากเล่นด้วยอ่ะไม่มีเพื่อนเล่นเนี่ยกูผิดตรงไหนวะงงโอ้โหเสียใจอ่ะคนดู คนไทยแกล้งกัน แค่นี้ก็เดินไม่ได้ ที่อย่างนี้นะมาหาเราร้องไห้ร้องไห้ ขอโทษ โอเค หายโกรธแล้ว ขอโทษอย่างนี้ หายโกรธแล้ว แล้วหลังจากนั้นเราก็เจอดาว TikTok ครับผมผู้ชมครับ แจ็ค แจ็คว่าไง นั่นลูกเธอใช่ไหมเนี่ย เธอเลี้ยงลูกอย่างนั้นเหรอจำไว้ครับผมหากคุณอยากมีลูกแล้ว แต่ว่าตอนนี้คุณยังไม่พร้อมคุณสามารถมีลูกได้ใน Brookhaven Roleplay ครับผมฮะ ทุกอย่างสามารถทำได้ภายใน map แบบนี้เอ้ยอะไรอยู่ข้างนอกกันนะ <laughs> อย่าบอกนะ เธอคือดาว TikTok เราอยากร่วมด้วยอ่ะ เราอยากดัง ถ่ายแล้วหน่อย ดูสิชายคนนั้นพยายามจะอุ้มฉัน เฮ้ย กูไม่ได้จะอุ้มมึงเลย ฉันยังไม่จะอุ้มเธอเลย อะไรอ่ะ อะไร เธอใช้พลังโซเชียลแบบนั้นมาทำร้ายฉันไม่ได้นะ แต่ว่าผู้ชมครับผมฮะ ผมคิดอะไรดีออกแล้ว กูปล้นดาว TikTok stop หยุดเดี๋ยวนี้นะริน หยุด ว่าไงพ่อหนุ่มมึงทักทายกูทักทายกันเหรอ มา เธอเป็นยูทูบเบอร์อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเขาบอกว่าให้ผมทักทายผู้ติดตามเขาหน่อยผู้ชมครับผมฮะ สวัสดีครับ นี่เธอกำลังไลฟ์สด TikTok อยู่ใช่ไหมฮะ ผู้ชมครับผม <laughs> ผมได้ออกกล้อง ผมจะกลายเป็นคนดังแล้วผู้ชมครับผมฮะ แม่ครับ <laughs> ผมได้ออกทีวีนะครับแม่ <laughs> ดูท่าเต้นผมผู้ชม ผมภูมิใจ คุณดูดีเหมือนกันนะเนี่ย แน่นอน คุณหล่อผู้ชมครับผมฮะ ไอ้สองคนข้างหลังมันจีบกันฮะ ส่วนแม่สาวยูทูบเบอร์ของเรานั้นนะผมฮะบอกว่าให้ stop หยุดนะ ฉันถ่ายอยู่ <laughs> ผู้ชมโคตร fun เขาถ่ายอยู่ เอาว่ะและด้วยความที่เราเป็นพลเมืองดีครับผมฮะ เราก็ถ่ายช็อต TikTok ให้เขาหน่อยก็แล้วกัน อันดับแรกเป็นดาว TikTok ต้องยิ้ม ยิ้มก่อนเลยนั่นแหละ เตรียมเต้นเตรียมเต้น <laughs> ตาเต้นตาเต้น <laughs> และการจะเป็นดาว TikTok นั้นเธอต้องเต้นเก่งจัดมา take หนึ่ง TikTok
บ่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีก้นเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตให้สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกไหน
เริ่ม อ่ะ dance มา เฮิบ เฮิบ เฮิบเฮิบ
บ่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีก้นเขาล่างเธอสะโพกซ้ายใช้ชีวิตให้สุดโคตรไวน้องกูหลุดจัดไม่รู้ยาตัวนี้มาจากโลกไหน
มึงหลุดจังวะ เต้นเต้นเอกเต้นเอกเต้นเอก เอาไปไหนอะดาว TikTok ก็เขินเป็นเลย
บ่อยเธอขยับโยกย้ายเอามือไปตีก้นเขาล่างเธอสะโพกซ้าย
โว้ ต้องเต้นกับดูโอครับผมผู้ชมฮะดังเมื่อไหร่ขายครีมนะเธอ <laughs> แต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์จะไม่เป็นใจครับผมผู้ชมฮะเพราะว่าผมใส่ชุดนักโทษออกมาเดินเล่นแบบนี้ทำให้เราโดนจับอ้าวมาจับใครอะ มาจับใครจับเราเหรอ ไม่น่าใช่เราหรอกมั้ง กูโดนจับก็ได้ ผมไม่ได้มาทำอะไรผมมาถ่าย TikTok เฉยๆผมโดนจับไม่นะกูจอมแล้วมันไม่ได้พาเราไปคุกมึงจับกูไปไหนอะเอ้า สถานีตำรวจมันอยู่ข้างล่างไม่ใช่เหรอพี่ทหารพี่พาผมไปไหนโอ้โหแล้วดูมึงขับดูมึงขับ อย่าบอกนะว่านี่บ้านมึงเป็นโอ้โหผู้ชมมึง <laughs> ผมโดนจับมายังค่ายทหารเลยครับผมผู้ชมฮะ ไอ้บ้านนี้มันเป็นบ้านของค่ายทหารนะผมฮะมีระบบป้องกันแน่นหนานะครับผมผู้ชมแต่ที่เราแล้วมันน่าจะพาผมมาขังคุกใต้ดินอย่างแน่นอนโอ้โหแล้วมันมาขังอันนี้แล้วกูจะออกยังไง โอ้โหผู้ชมกูโดนจับอีกแล้ว โอ้โหชีวิตผมมันเศร้าจังวะ มึงขังกูทำไมอ่ะกูผิดอะไรอ่ะกูไปถ่าย TikTok ถ่าย TikTok ก็ผิดเหรอ โอ้โหผู้ชมโอเคมันไปแล้วผมเราต้องหนีครับผู้ชมเราต้องหนีเราต้องหนี ครับไม่มีอะไรครับผมออกไปสูดอากาศเฉยๆครับ ผมออกสูดอากาศเฉยๆครับพี่แล้วมาอย่างไวโอ้โห มึงมาอย่างไวแล้วกูจะหนียังไง ไม่โอ้โหผู้ชมครับผมเขาส่ายหน้าบอกว่าห้ามหนีเด็ดขาดโอเคครับผมตอนนี้ผมเป็นนักโทษอีกแล้ว เรามีแผนแล้วครับผู้ชมฮะ นี่ ฉันเจ็บ ฉันเจ็บเหลือเกินแกล้งสลบแกล้งสลบ <laughs> เจ็บมาก มันคือแผนนี้ของเราเว้ยพอเรารู้เขารู้ว่าเราเจ็บปุ๊บเขาจะพาออกไปโรงพยาบาลทีนี้แหละครับผมผู้ชมฮะ เราก็จะได้มีจังหวะหนีนะครับผมผู้ชมครับไม่จริงอ้าวมาอิสเลียวมันจริงมันจริง เจ็บเหลือเกินแม่งรู้ทันอีกผู้ชมครับผมฮะรู้ทันแผนหนีกูอีก100 วัน กูถามจริงเหอะให้กูอยู่ในนี้100 วันเลย มึงใจร้ายเกินไปป่ะใจร้ายเกินกูผิดอะไรอ่ะให้กูตายเถอะมึงคิดว่ามึงเล่นไมค์ครับ100 วันเลยอยู่ในนี้100 วันโอ้โหมึงจะโรเพเกินไปแล้วอ่ะการพยายามหนีครั้งที่2โอเคครับผมมันไปเร็วมันไปเร็วว่ะผู้ชมกูขอหนีโอ้โหมันกลับมาอีกแล้วไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับพี่ไปทำอาหารให้ผมเหรอ ผมแค่ไปตามพี่เฉยๆ โอ้ มึงเอาอาหารให้กูกินด้วย <laughs> โอเคกินก็กินวะโว้ผมท้อคนดูผมต้องอยู่ในนี้100 วันจริงดินะโอ้ห้ามหนีได้ครับพี่ได้อยู่ในคุกแล้วก็ต้องออกกำลังกายหน่อยนะครับผู้ชมครับผมฮะเดี๋ยวร่างกายจะฝ่อหมด <laughs> กูไม่รู้ทำอะไรแล้วกูต้องออกกำลังกาย <laughs> วิดพื้นโอ้โห ออกกำลังกายยังต้องสั่งกูเหรอกูอยากวิดท่ากูอยากทำท่าไหนกูก็ทำปะโอ้โห แล้วท่าวิดพื้นไปท่าไหนวะเนี่ยแต่อย่างน้อยการติดคุกมันก็ไม่แย่ครับผมเพราะเรามีอิสระชั่วคราวด้วยเช่นกัน ผ่านไปถึง10 วันหรือยังเนี่ยตอนเนี้ยอะไร เขาปล่อยผมออกมาผู้ชมครับผมฮะ พาเราไปไหน อย่าบอกนะว่าเรากำลังอิสระแล้วนะครับผู้ชมครับผมฮะยินดีกับผมด้วยผู้ชมตอนนี้ผมจะได้อิสระแล้วไม่ต้องอยู่ถึง100 วันสินะอ้าว <laughs> กูว่าไม่น่าใช่ <laughs> มันพา ผมออกกำลังกาย โอเคครับผมผู้ชมฮะขออนุญาตฟิตร่างกายโอ้ เพื่อกล้ามหน้าท้องที่แข็งแรงเพื่อซิกแพค มายกน้ำหนัก ไม่ต้องมาคุมขนาดนั้นก็ได้พี่หนัก หนักเหลือเกิน โชว์พลังหน่อย หนักหนักเหลือเกิน หนักสุดๆนะครับผู้ชมฮะ แขนหัก ไม่แฮนแขนฉัน <laughs> ผู้ชมแกล้งแขนหักไงเป็นอุบัติเหตุจะได้หนีได้นะครับผู้ชมฮะกลับไปซะทหารโอเคครับพี่ผมขอโทษที่ผมอ่อนแอ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยเขาไปเอาของให้ผมกินอย่าบอกนะเวโปรตีน <laughs> ผู้ชมเขาให้เวโปรตีนผมมากินว่ะผู้ชมฮะแงอย่างน้อยอยู่ในคุกก็ไม่ได้แย่ครับผมมีข้าวฟรีน้ำฟรีว่ะขอบคุณมากครับจ่า แล้วจากโจรชั่วที่ติดคุกครับผมฮะเรากลับตัวกลับใจกลายเป็นทหารเว้ย ให้เราเลือกชุดเหรอโอเคครับผม <laughs> กูเป็นทหารดีกว่าวันนี้ขออนุญาตใส่ชุดนะครับผมทหารชุดไหนวะ ผมมาแล้วครับจ่าผมเป็นทหารแล้วตอนนี้ ผมจะต้องทำไงต่อทีเนี้ย โอเคทำไมบทมันพลิกง่ายจังวะจากโจรเป็นทหารก็ได้เหรอผู้ชม <laughs> เป็นการ roleplay ที่แปลกอยากรู้จังต้องทำไงต่อผู้ชมฮะผมขอ salute yes sir มาครับผมฮะโรงเรียนเตรียมทหารครับผมตอนนี้ผมเรียนเตรียมทหารอยู่ผู้ชมครับผมแงโคตรสมจริงอะไรอะท่านสอนอะไรของท่านน่ะท่านเซอร์ และแล้วก็ถึงเวลาออกลาดตระเวน เอาว่าได้ออกไปทำงานสักทีนึกว่าจะแบบว่าอยู่แต่ในฐานแล้วนะครับผู้ชมฮะตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องออกลาดตระเวนกับรถคู่ใจนะครับผมโดยที่ท่านเซอร์เป็นคนขับให้เรานั่นเองนะครับผมผู้ชมฮะ ไปดูหน่อยสิว่าในเมืองนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมเอาว่าท่านเซอร์ขับดีๆนะขายขี้หน้าขับโหเปิดวอด้วย ท่านเซอร์เราเปิดวอด้วยนะครับผมออกลาดตระเวนแล้วขับไปไหนวะนะโอ้ยตรงนี้เกิดอาชญากรรมวอ1เรียกวอ2ตรงนี้เกิดการปะทะอย่างรุนแรงเกิดขึ้น จากการมันท่านเซอร์เราต้องจับกุมเขาไปยังคุกไป เอาเดี๋ยวดาว TikTok ดาว TikTok ยังอยู่อีก ยังอยู่กับ TikTok ท่านเซอร์เราต้องจับกุมเขาดาว TikTok ถ่ายไว้ด้วยว่าฉันกำลังเป็นทหารแล้วตอนนี้เธอคืออาชญากรเห็นไหมท่านเซอร์เรานะครับผมฮะควบคุมสถานการณ์แล้วตอนนี้นะครับผมผู้ชมปะทะเกิดขึ้นอย่างรุนแรงท่านเซอร์กูเข้าหลังแล้วจับท่านเซอร์กูจับต้องหากุญแจมืออยู่เดี๋ยวนี้เธอต้อง roleplay ต้องโดนเราจับนะ แล้วเราก็จับมาได้คนหนึ่งนะครับผมผู้ชมครับ ผู้ชมแล้วดูดาว TikTok เราถ่ายนะครับผมไม่ใช้กล้องมือถือแล้วแน่ตอนเนี้ยใช้กล้องใหญ่แล้วแน่หูกันกระสุนผู้ชมครับผมท่านเซอร์กันกระสุนนะครับผมมีโล่ ice wall ตั้ง ice wall โอ้ท่านมีคนบาดเจ็บคนหนึ่งท่านเซอร์ เราต้องทำอะไรสักอย่างนะท่านหยุดเดี๋ยวนี้โอเคครับผมท่านเอาแล้วดาว TikTok เป็นอะไรอย่าบอกนะญาติมึง <laughs> ญาติมึงตาย <laughs> มึงร้องไห้เหมือนญาติมึงตาย <laughs> ผู้ชมดูอย่าบอกนะคนที่ตายนี่คือญาติของดาว TikTok นะครับผู้ชมครับกูงงหมดแล้ว อย่างน้อยมันก็ยอมคนหนึ่งแล้วผู้ชมครับผมฮะเราจับไปขังคุกกันแล้วกันนะผมไปท่านเซอร์กลับกันเถอะทำไมต้องเป็นฉันด้วยล่ะมึงยังจะถามเนาะมึงยิงเขาตายอ่ะมึงก็ต้องไปโดนจับสิไปขึ้นรถเดี๋ยวนี้ ไปเลยไปขังคุกทหารบอกเลยคุกแคบๆโหเพื่อนมันมาตามมาช่วยผู้ชม <laughs> โอ้ผู้ชมครับเพื่อนเขาตามมาช่วยว่ะมึงเอาจริงอ่ะมึงจะบุกคุก ไปเข้ามาในคุกไปเดี๋ยวนี้ นั่นแหละ เรียบร้อยครับผมจับได้หนึ่งคนแต่ว่าเพื่อนเขาอยู่เต็มข้างบนเลยผู้ชมฮะหรือเราจะไปจับมาเพิ่มดีร้องไห้เธอร้องไห้อย่างนั้นเหรอ ดูตอนนี้ผมเป็นผู้คุมครับผมฮะกูโคตรเข้ม เข้มจัดอ้าวแล้วเพื่อนมันมาได้ไงอะโอ้โหมันมาช่วยแหกคุกผู้ชมครับอูไลตัว <laughs> แล้วหัวหน้ากูไปไหนขอโทษครับโอ้โหผู้ชมครับมิตรภาพเขามาช่วยเพื่อนของเขาแหกคุกนะครับผู้ชมครับเอาว่า โอ้เกินไปไหมเรียบร้อยเรียบร้อยจ่าของเราลบบ้านนะครับผู้ชมครับออกหมดเลยทีนี้นะฮะโอ้โหกำลัง roleplay มันเลยอะและเนื่องจากเป็นกฎของการ roleplay ครับผมฮะเราจึงต้องมาทำการต่อ story ใหม่นะผมภายในคุกใต้ดินเหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมผู้ชมครับแต่ดีนะผมที่เขาเล่น roleplay กับเราเขากลับมากับเราด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราขอทำหน้าที่ทหารที่ดีหน่อยก็แล้วกันนะฮะ เราทำยังไงกันดีครับจ่าโอ้โห100 วันมึงเป็นคนยังไงเนี่ยจ่ามึงซาดิสเด้อมึงซาดิสเด้อฮะเราไม่ต้องขังเขาถึง100 วันหรอกจริงๆอ่ะเว้ยมึงขอตังค์เขาเฮ้ยก็ดีนี่คุณผู้ชมครับเอางี้แล้วกันถ้าเกิดเธอให้เงินเราเราจะปล่อยเธอไปกันแล้วกันนะ มาเลยมา Give money for freedom มาจ่ายเพื่อเป็นอิสระนะครับคุณผู้ชมฮะเห็นไหมครับผมฮะผู้ชม โลกความจริงโหดร้ายแค่ไหนในเกมก็เช่นกันนะผู้ชมฮะถ้าเกิดคุณมีตังค์คุณก็ไม่ต้องติดคุกครับผมเหมือนสักประเทศนึงแหละมึงเอา10 ดอลเองละจ้ามึงขอน้อยจัง เรียบร้อยครับผมผู้ชมฮะปล่อยออกมา เรียบร้อยครับผมส่งเงินมาแล้วเขาส่งเงินให้ผมแล้วนะครับผู้ชมฮะโอเคทีนี้เธอก็ออกไปได้แล้วเธอพ้นโทษแล้ว เรียบร้อยครับผมผู้ชมฮะอิสรภาพแล้วอย่ากลับมาอีกนะอย่าไปทำร้ายใครอีกล่ะที่ผมจะสอนก็คือโลกความจริงมันก็โหดร้ายแบบนี้แหละครับผมผู้ชมฮะนี่แหละครับผมที่เขาเรียกว่าโลกแห่งทุนนิยมครับผมฮะใครที่ดูคลิปนี้ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมผู้ชมฮะเอ้าแล้วมันกลับมาทำไมอีกอะมึงอยากติดคุกเออโอเคสงสัยเขาชอบคุกนะครับผมผู้ชมครับ อ่ะอยู่ในคุกไปกันแล้วกันนะเธอเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก็แล้วกันนะผู้ชมฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมไปแล้วฮะบ๊ายบายเดี๋ยวมันไม่จบสักทีนะครับผู้ชมฮะเดี๋ยวเรื่องมันจะยาวไปให้พ้นโอ้โหอะไรยะโอเคครับผมไปแล้วฮะอยากให้ทำ roleplay อีกก็สามารถคอมเมนต์กลับมาได้ครับผมไปแล้วบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ